ห้า สิ่งที่ต้องเตรียมตรงโต๊ะลงทะเบียนในวันงานแต่งครับผมหลายคู่หลายคนพลาดนะครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือเพื่อนญาติที่จะมาคอยรับแขกดูแลตรงโต๊ะลงทะเบียนครับทุกคนตรงนี้ขอคนที่อัธยาศัยดีไว้ใจได้เขาเรียกว่ามีความเสียสละสูงเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ตรงนี้แทบไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนเตรียมไว้ประมาณ สองถึงสาม ท่านเพื่อปรับสับเปลี่ยนไปทำธุระส่วนตัวบ้างนะครับผมแล้วก็ต้องหาคนที่อัธยาศัยดีเพราะตรงนี้จะต้องมีการทักทายพูดคุยอะไรต่างๆแนะนำแขกเลยต่างๆเบื้องต้นนะครับผมเป็นเหมือนแบบประชาสัมพันธ์เบื้องต้นเลยแหละแล้วก็คอยรับแขกแนะนำการเขียนอวยพรรับซองต่างๆมีซองด้วยนะทุกคนก็ต้องหาคนที่ไว้วางใจด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วก็ตรงนี้เตรียมเพื่อนเตรียมญาติให้ดีให้เรียบร้อยนะครับผมหลายงานเจอปัญหานะทุกคนคือแบบยังแต่งตัวไม่เสร็จยังงู้นอย่างนี้คือจะจบงานอยู่แล้วยังไม่มีใครมานั่งโต๊ะเลยอันนี้สำคัญมากนะครับสองตอนนี้คือ คิว อาร์ Code ทุกคนมีความสำคัญมาก คิว อาร์ Code เพราะว่าสังคมไร้เงินสดบางทีเพื่อนญาติหรืออะไรต่างๆคือเขาเรียกว่าไม่ได้เตรียมเงินสดมาอะไรต่างๆเนี่ยครับผมก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกด้วยการเตรียม คิว อาร์ Code ไว้หลายคู่หลายคนบอกพี่ปอเกรงใจน่าเกลียดทุกคนครับ คิว อาร์ Code กับกล่องรับซองสถานะเดียวกันเนาะ <laughs> ดังนั้นแล้วไม่ต้องคิดมากครับผมเตรียมมาให้เรียบร้อยเพื่ออำนวยความสะดวกให้แขกครับนอกจากเตรียม คิว อาร์ Code แล้วทุกคนเวลาเขาสแกนเราก็ต้องเตรียมเหมือนแบบฟอร์มเล็กๆชื่ออะไรโอนยอดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนเพราะบางทีบ่าวสาวเขาก็รับโอนหลายยอดเขาก็จะไม่ทราบว่าใครเขียนไว้นิดนึงครับทุกคนเพื่อให้แขกเขียนแล้วก็หย่อนลงไปในกล่องรับซองได้นะครับผมสามซองเปล่าหน้างานบางคนคือพี่ปอขาหนูแจกแขกแจกการ์ดอะไรหมดแล้วซองไม่ต้องหรอกค่ะเขาก็ต้องเตรียมมาอยู่แล้วเพราะหนูแจกไปครบทุกคนเลยบางทีลืมไว้ที่บ้านบางทีลืมไว้ที่รถหรืออะไรต่างๆเหตุผลนานาจิตตังหน้างานมีถามทุกงานครับผมพี่ปอบอกเลยว่าทุกงานควรมีซองเปล่า standby ไว้อย่างน้อยสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแขกในงานนะครับสี่ทุกคนครับของเล็กๆน้อยๆเช่นสกอตเทปอย่างเงี้ยสกอตเทปแปะปิดซองบางทีแขกต้อง <laughs> เลียนน้ำลายอยู่ทุกคนนะนึกออกไหมเขาก็บุคลิกภาพของแขกคือเตรียมเขาเรียกว่าสกอตเทปเพื่อแปะซองแล้วก็หย่อนลงไปนะครับผมเพื่อความสะดวกของแขกนะห้าสมุดอวยพรปากกาเซ็นอวยพรทุกคนเตรียมไว้สองชุดสามชุดเงี้ยทุกคนยิ่งแขกเยอะๆนะทุกคนนะบางทีแบบเตรียมไว้เล่มเดียวเงี้ยต่อแถวยาวเป็นกิโลคือเขาก็อยากจะเขียนอวยพรให้คู่บ่าวสาวอะไรเงี้ยนะผมดังนั้นแล้วดูจำนวนแขกของเรานะถ้าแขกเยอะๆก็เตรียมไว้สักสองเล่มนะครับผมเตรียมปากกาหลากหลายสีเอาไว้หลายๆด้ามหน่อยนะครับผมเพื่อให้แขกได้มีลูกเล่นในการใช้งานนะครับผมเป็นยังไงครับผมห้าอย่างที่บนโต๊ะลงทะเบียนอย่าพลาดนะทุกคนนะอันนี้ปอมาช่วยเตือนให้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปอไว้ด้วยนะครับ All About Wedding ดูแลงานแต่งครบวงจร